ไม่ไหวหมุนไม่ไหวครับ
อันเนี้ยกาแฟสดของแท้
อา
เขาก็จะไป ต้มข้างล่างแล้วน้ำก็จะทะลุขึ้นมาข้างบน
อา อา ยังไม่เห็นมีขายที่ไหนเลยนะบ้านเรา เนี่ย
มี
มีเหรอ?
ค่อยทำกันเช้า
อ๋อ
แชร์ ใจเย็น
เขาจะทำแบบ ทำกินเองอยู่บ้าน
เออ
สบายๆอย่างเงี้ย
กาแฟสด ตรงนี้มันอะไรนะ มันค่อนข้างจะเข้มข้นเครื่อง เราไม่ได้ใช้ไฟฟ้าเนาะเราแอบยกมาแถวนี้เอา <laughs> แอบมาจอด
ผมก็เห็นผ่านหลายรอบผมส่งของไงว่า เอ๊ะ
ครับ
เขาขายกาแฟแล้วเขาเอาไฟที่ไหนมาใช้วะ
อ๋อทุกอย่างไม่ใช้ไฟ
อ๋อ
ไฟ
เราไปตั้งแคมป์ได้
ใช่ ส่วนมากผมสายแคมปิ้ง อันนี้หวานน้อยหรือปกติปกติเนาะ
อ่าสวัสดีค่ะ
อ๋อสวัสดีครับเนี่ยเจ้าของร้าน
นี่นะครับ ใคร ได้แวะผ่านมาแถว ซี เอ็ม Park นะครับ แวะมาชิมดูได้นะครับ เกิดแกจะจอดรถอยู่ตรงเนี้ย ขายของอยู่ตรง ตรงเนี้ย ตรงหน้า ซี เอ็ม Park เนาะ ก็ กาแฟบดมือนะครับ หากินยาก อ่ะ มาลองดูกัน
ข้าวมาหรือยัง